สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ ข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมวงล่ายูริ ติเลอมัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ให้ความสนใจในสตาร์ของเลสเตอร์ซิตี้ทำการพูดคุยเกี่ยวกับการย้ายทีมไปสู่อาร์เซนอลครับโดยนักเตะทีมชาติเบลเยียมรายนี้ได้รับความสนใจจากทั้งอาร์เซนอลคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกตลอดช่วงซัมเมอร์และตอนนี้ครับได้รับการกล่าวขานกันว่าอยู่ในตัวเลือกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วยนะครับ มีรายงานว่ายูริ ติเลอมันครับกองกลางของเลสเตอร์ซิตี้ได้รับความสนใจจากเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท่ามกลางการเจรจากับบาร์เซโลนาเรื่องการเซ็นสัญญากับเฟรงกี้เดยอง โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตกเป็นข่าวอย่างไม่ลดละที่จะเพิ่มตัวเลือกในตำแหน่งมิดฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ยังไม่มีการเซ็นสัญญาตั้งแต่เทนฮากเริ่มงานที่โอลด์แทฟฟอร์ดโดยเฟรงกี้เดยองครับผู้ซึ่งทำงานร่วมกับผู้จัดการทีมรายนี้ตั้งแต่สมัยค้าแข้งอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก่อนออกจากคาตาลูเนียและคริสเตียนเอริกเซนครับฟรีเอเย่นต์ของเบรนท์ฟอร์ดต่างก็เป็นเรื่องของข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับได้รับความเชื่อมโยงกับเอริกเซนในทำนองเดียวกันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนักเตะจากประเทศเดนมาร์กดูเหมือนจะครุ่นคิดข้อเสนอจากฝั่ง King Power Stadium ตามรายงานเหล่านั้นครับชื่ออื่นที่ได้รับการกล่าวขานว่าอยู่ในรายการโปรดของเอริกเทนฮากได้ปรากฏขึ้น โดยเดอะไทม์ครับรายงานว่าตีเลอมันเป็นกองกลางอีกคนหนึ่งที่เป็นที่สนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้จะเสริมว่าไม่ชัดเจนว่าเพลย์เมคเกอร์ของเลสเตอร์ซิตี้มีคุณลักษณะในตัวเลือกดังกล่าวมากเพียงใด โดยนักเตะทีมชาติเบลเยียมครับเหลือสัญญาปัจจุบันของเขาที่ King Power Stadium เป็นเวลา1ปีเท่านั้นและได้รับความสนใจจากคู่แข่งอย่างอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกตลอดช่วงซัมเมอร์นี้ อนาคตของตีเลอมันครับยังไม่มีความแน่นอนและยังคงถูกจัดอยู่ในประเภท 50-50 ว่าผู้เล่นจะอยู่หรือไปในช่วงซัมเมอร์นี้ตามข้อมูลของจอร์แดนแบ็กเวลจากเรเตอร์เชลไรท์ใน Quiz and Answer ล่าสุดนะครับ โดยตีเลอมันครับไม่ได้อยู่ที่ซีเกรฟในวันจันทร์หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี้เองครับเขาจะเป็นอีกหนึ่งในนักเตะกลุ่มหนึ่งที่จะมาถึงสนามฝึกซ้อมศูนย์ฝึกซีเกรฟในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับก็ต้องรอติดตามสถานการณ์ของตีเลอมันให้ดีนะครับว่าจะไปลงเอยกับทีมใด ขุนค้อนเอาด้วยร่วมแจมร่าติเลอมัน ข่าวการย้ายโอนนักเตะของเลสเตอร์ซิตี้ล่าสุดเนื่องจากยูริ ติเลอมันเชื่อมโยงกับการย้ายที่น่าประหลาดใจไปยังคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ โดยยูริ ติเลอมันครับมิดฟิลด์ของเลสเตอร์ซิตี้ได้รับความสนใจจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดรายงานว่าครับทีมของเดวิดมอยกำลังสร้างการเข้าสู่การแข่งขันอย่างทะเยอทะยานสำหรับมิดฟิลด์วัย 25 ปีรายนี้โดยติเลอมันครับได้รับการเชื่อมโยงกับการย้ายไปยังอาร์เซนอลท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็เชลซีตอนนี้สโมสรอื่นในลอนดอนอยู่ในการต่อสู้เพื่อแย่งตัวนักเตะรายนี้ครับโดยนักเตะวัย 25 ปีเหลือสัญญาอีกเพียง 1 ปีเท่านั้นหลังจากปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรซึ่งหมายความว่าเขาสามารถออกจากทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัวที่ต่ำกว่าที่คาดไว้ตามปกติความสนใจของอาร์เซนอลได้ลดลงหลังจากการมาถึงของฟาบิโอ วิเอราที่เอมิเรตส์สเตเดียมแต่เวสต์แฮมก็พร้อมที่จะฉวยโอกาสนี้ในการคว้าตัวตีเลอมันไปร่วมทีมตามรายงานของเดอะมิเรอร์ครับเวสต์แฮมพร้อมที่จะทำความทะเยอทะยานสำหรับตีเลอมันในสิ่งที่หลายคนมองว่าน่าตกใจ เดอะแฮมเมอร์ครับเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศของศึกยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และผ่านเข้ารอบสำหรับยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในฤดูกาลนี้ครับ โดยติเลอมันครับได้แสดงความตั้งใจที่จะเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างที่พวกเรารู้จักกันอย่างดีนะฮะและเวสต์แฮมก็ไม่สามารถเสนอสิ่งนั้นได้ แม้ว่าจะเป็นทีมที่ยอมรับว่าพวกเขาสามารถเสนอฟุตบอลยุโรปได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เลสเตอร์ไม่สามารถทำได้ ในแง่ของลีกแม้ว่าเวสต์แฮมจะตระหนักดีว่าอาจเป็นการย้ายข้างก็เป็นได้ครับ เดอะโรเจอร์ครับต้องการกองกลาง2คนในช่วงซัมเมอร์นี้ และการจากไปของตีเลอมันอาจเป็นกุญแจสำคัญสำหรับการเคลื่อนไหวเหล่านั้น อย่างน้อยหนึ่งอย่างซัมชาซารูรีและบูคาริซูมาเร่ต่างก็เป็นนักเตะที่พร้อมจะย้ายออกไปร่วมทีมอื่นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ โดยฮัมซาชารูรีครับแข้งเลสเตอร์ซิตี้รายนี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนอย่างหนักเลยในช่วงที่ผ่านมานี้เองครับอ่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่ให้ความสนใจยูริตีเลอมันล่าสุดนั่นก็คือขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ